ธารณสุข โดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา ข้อที่ 17 ครับ
ที่ผู้สื่อข่าว all the reporter asking they confuse about the number 17 about the cannabis shop ร้านกัญชาต่างๆต้องปิดครับ ต้องปิด มันไม่ปิดไม่ได้ครับ ถ้าจะพูดกำกำกึ่งกึ่งต้องพูดให้ชัดครับต้องปิดทั้งหมดครับ เหตุที่ต้องปิดทั้งหมดเพราะมันกลับไปสู่เป็นกัญชาเป็นยาเสพติดเมื่อเป็นยาเสพติดและเป็นกัญชาทางการแพทย์ก็ต้องให้แพทย์เป็นคนออกและแพทย์จะไปอยู่ใน cannabis shop ทุกที่ได้ยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นชัดๆอย่างผมเลยถ้าท่านทำไม่ได้ผมก็จะประท้วงท่าน ผมพูดชัดๆเลยนะครับ กัญชาต้องกลับไปเป็นยาเสพติด กัญชาต้องเป็นการแพทย์ต้องให้แพทย์เป็นผู้ออกเท่านั้นร้านกัญชา